ทะยานขึ้นไปให้สุด สู่ฝันในโลกที่เราตั้งใจสะท้อนทุกความเกลียดชังหวังจะก้าวต่อไป อะไรที่รั้งเราไว้ก้าวข้ามมันขึ้นมา
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่ในโปรเจกต์ Level Up ผมกับ Kamen Rider Garren นั่นเอง ซึ่งตัวของกาเลนเนี่ยก็จะแปลงร่างโดยคุณฮาจิบานะผมนะซาคุยะนั่นเอง ซึ่งก็เป็นรุ่นพี่ของคาสกินะผมก็คาสกิก็คือตัวของไรเดอร์เบดนั่นเองผม ก็นิสัยของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เฉยชานะ แต่ว่าเป็นสมาชิกของบอร์ดที่เรียกว่ามีความสามารถในการกำจัดไอเดสได้ค่อนข้างดีผมนะ ถึงตอนสุดท้ายเนี่ย เขาจะเรียกว่าไงเขามีความสามารถในการต่อสู้กับพวกคิงได้อะประมาณนั้นผมนะ โอเคผมนะสำหรับจุดเด่นของคาเมนไรเดอร์กาเลนเนี่ยก็แน่นอนผมนะว่าร่างกายของเขาเนี่ยเป็นสีออก เลือดหมูนะ <laughs> สีชมพูสีแดงๆผมนะแล้วก็เกาะเขาเป็นสีขาวนะดวงตาสีเขียวที่สง่างดงาม ซึ่งอาวุธประจำตัวของเขาก็คือตัวของปืนนั่นเองผมนะที่สามารถอ่านการ์ดได้ผมก็ถือว่าเป็นไรเดอร์ที่ค่อนข้างเท่เลยทีเดียว คู่แรกก็ผมนะเราเจอกับคาเมนไรเดอร์กาเลนนะผม
アンテッドの支配に打ち勝ったようだな。
กาเลนนะผมนะแล้วก็เลนเกลมันชื่อเลนเกลนะ มา จัดเท่ๆสักทีนึงละกัน นี่หลบได้ บล็อกเว้ย <laughs> มา สวย ยิงปืนสวย นี่ขอสักทีละนั่นแหละโดนไหม เดี๋ยวพัน Final Attack เฮ้ย Final Attack ไม่ติด มาสิครับ กระเด็นไปไกลเลย Final Attack ชาร์จพลัง มาสิ มา เจอนี่คาเมนไรเดอร์แยกร่าง ฉันจะต่อสู้เพื่อไซโกะ <laughs> หรือเปล่า แยกเงาพันล่างนี่ลูกเตะเปลวเพลิง ลงมาอย่างเท่ yes โอ้โห สง่างามเหลือเกินนะตัวละครตัวนี้ มาคู่แรกก็วอร์มไปแล้วผมนะจัดไปแล้วที่ 45,000 คู่ที่2ผมนะเราเจอกับคาเมนไรเดอร์ฮิบิกิครับผม นี่เจอกันที่น้ำตกเลยนะ ข้าคือคาเมนไรเดอร์กาเลน ข้าคือคาเมนไรเดอร์อสูรฮิบิกิ เอาละลาวัน ก็ boost damage ไปก่อนเลยละกัน เอาไรเดอร์พันไปกินไหม หลบได้เหรอ หลบได้เหรอ ฉันไม่ยอมหรอก จับคอนี่แหละ ดูการโจมตีของฉันซะก่อนนี่โดดยิง นั่งยิง นั่งยิง <laughs> ยิงไปด้านหน้า ฮึบ อะไรอะไรอะไร ไรเดอร์พันนี่ของจริงนี่ โดดไรเดอร์คิกอีกทีนึง ซ้ำผม คุณฮาจิบะได้อยู่ในช่วงของกำลังกลัว <laughs> กำลังกลัวจะโดนผนึก yes ไม่จบแค่นี้หรอก ย่า อย่าหลบได้เหรอ โอ้โห โดนมันตีกองซาซาซาซะละ ไขแม็กทราม เอานี่ไปกิน จงสลายไปซะ ข้าจะผนึกแกละฮิบิกิ เอ้ยบล็อกเหรอ มันจบแค่นี้หรอก เฮ้ยอีกนิดนึง อะไรอะไร มา ต้องการผนึกใช่ไหม จบไปซะ เตรียมตัวรับมือ ฮึบ คาถาแยกร่าง นี่ สับเขาให้ yes
KO。ミッションクリアだ。
อย่างเท่ รอบที่2นะได้ไปที่ประมาณ 59,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่ คู่ที่3ผมนะเราเจอกับคาร์มเรเดอร์คิกฮอปเปอร์ผมแต่ว่าเรามากับตัวของ เลนเกลนะ <laughs> มุสกิ แกพร้อมหรือยัง <laughs> ผู้แก๊สนะเหรอไรเดอร์ <laughs> เลนเกลกับการเลนผมชื่อสอดคล้องกันเลยเกินนี่ การโจมตีประสาน ฮึบย่อ เปลี่ยนตัว อึ๊บ ยิงยิงนั่นแหละ สวย การโจมตีเบา นี่ ไรเดอร์คิก ไม่ได้ผล ไรเดอร์พันหน่อย ยิงไป3นัดนะพลังไฟ มาสิครับ แกแข็งแกร่งมาก ฉันรู้ นั่งยิง Rider Punch โอ้โห Rider Kick เจ กะจะว่าผิดนะ เป็นไง Rider Punch Rider Punch หลบได้เว้ย <laughs> ฉันกำลังนอนแต่ทำงานฟังงาบอยู่ไงเลยหลบได้ ใครไปถามละรู้ไหม คิกคอปเปอร์ ยิงเข้าไปยิงสกัดเข้าไป เอ้ยอย่า เอ้ยเอ้ยเสร็จฉันละ เอาละ18 วิสุดท้ายปิดฉากกันสักที พร้อมยังมุสกิ พร้อมแล้วครับผมคุณฮาจิมะนะ เฮ้ยอ่ะ Rider Punch กับ Rider Kick เข้าไป น่าจะซียังไงแก ยิงก่อนนะอันตรายโกมไม่ตายต้องซ้ำ
エンゲルの力を自分のものにしたようだな。
อย่างเท่เลย
やったな。
โอเครอบที่3ผมนะจัดไปที่57,000คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคามเรอร์อิจิโกะผมหรือเคอร์ไรเดอร์วันนั่นเอง นี่เจอใน ซากปรักหักพัง แต่เรามากับคารินนะเนี่ย เข้ามาเลยรุ่นน้อง เอาล่ะเดี๋ยวต้องจัดเต็มรุ่นพี่หน่อยสิ จัดไปเลยยิงไปก่อน3ที ดีมากครับคุณอิชิโกะ จงรับ Rider Punch ของผม <laughs> ยิงโชว์คุณอิชิโกะ Rider Punch อะไรล่ะคุณอิชิโกะนี่แหละ Rider Kick Rider Kick สวยไหม Rider Punch ซ้ำอีกทีนึงนี่ ยิงซ้ำอีก3นัดไม่ได้ผล คุณอิชิโกะลองชิมภาพไม่ตายไปก่อนเลยเล่นไง <laughs> พร้อมยังฮาจิมะนะพร้อมแล้วครับผมฮาจิเมะ <laughs> ซัดไปหนึ่งที yes เป็นไงล่ะ เป็นพี่ ลองชิมอีกสักทีไหม เฮ้ยเอื้อแลกกันRider Punch ระเบิดเกาะซ้ำอีกทีนึง หมดแล้วระเบิดเกาะ yes สวย Rider Punch จบกันสักทีละรุ่นพี่ พร้อมยังฮาจิเมะพร้อมแล้วครับคุณฮาจิมะนะ <laughs> เฮ้ย Double Rider Kick Yes
KO!
โอ้อย่างเท่เลย
ミッションクリアだ。この俺が守る。よくやったな。
โอเคผมนะรอบสุดท้ายจัดไปที่ 62,000 นะก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเคผมนะก็เข้าสู่ช่วงของการ level up ผม ซึ่งในครั้งนี้นี่เราน่าจะถึง ครั้งก่อนเป็น Kick Hopper ใช่ไหมรอบนี้น่าจะเป็นตัวของพันมั้ง ถึงพันฮอปเปอร์ผมจัดไป ตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องของการโจมตีปกตินะ อัดให้เต็มไปเลย โอเค เอาละอีก2อย่างคือเกาะแล้วก็ห้ามไม่ตาย จะหมดละ ห้ามไม่ตายครับผม โอเคครบละ Level Max แล้วก็ <laughs> Ability อันนี้มีน้อยกว่าของ Kick Hopper นะ โอเคดูสิ ทำอะไรได้บ้างอันนี้ไม่เอานะ โอ้อันนี้เก็บดี นี่ดูเหมือนจะดี เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน อุ้ยอันนี้ใช้ได้เลย ไม่แย่ อันนี้แหละอันนี้แหละ เพราะว่าการโจมตีปกตินี่ก็คือมันลดลงมา1เองไม่เป็นไรผมชอบแบบนี้แล้วกัน โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับโปรเจกต์ Level Up ไปกับตัวของ Kamen Rider Garren นั่นเองเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะว่าตัวละครตัวนี้นี่ออกมาก็ถือว่าค่อนข้างเท่แล้วก็มีปริศนา <laughs> ค่อนข้างเยอะครับผมช่วงแรก ก็ถือว่าเป็นรูปร่างที่โดดเด่นนะสีแดงออกสีออกเลือดหมูอ่ะก็สวยงามดีผมโอเคสำหรับครั้งต่อไปผมนะก็คาดว่าถ้าไม่ใช่ตัวของคารินเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของเรนเกียวผมนะ แต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่เลยจะฝากละขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี